พี่นาง มันมันคือปัดกินได้โอ้ย พี่นางปัด
เอาเอาก็เห็นกับพี่นางจริงสิ เสียมันเสียความบริสุทธิ์ของพี่นางหมดอ้าว no
เป็นยังเห็น เป็นยังที่เป็นคนนิสัยมาหมาแบบนี้ ไอเห็นอีหยังกินกับปากยายุกับท้องกินยุกับปากยายุกับท้อง
มาจากความโบราณสมัยนี้
กินยุกับปากยายุกับท้องจ้องให้อีหยังกับลูกยุแก้ใจ
กินกับปากอยาก
เห็นยูทนโทรไปเห็นอีหยังกัน เขาสองคนเลิกกันเลยไอเสี่ยง ปัดไม่คิดว่าไอสิเป็นคนซัวขนาดนี้มามา แม่ไฟออกมาได้แม่ไฟพี่เก๋ มา
มึงเป็นหยัง ได้หิวปีก
ไอแม็กไอแม็กไอแม็กมา
มึงบ่หนักไปให้นะ
ไอแม็กกับลูกมา
กูว่ามึงชอบ มึงบ่ต้องให้
แม่งสาสองกันมาจบเลยดิบ่คิดแล้วว่าจะเป็นคนซัวปะนี่ ไอเห็นอีหยังไงบ่ได้เห็นอีหยังเลย
พอคิดเลยว่าอาจจะเป็นคนชั่วแบบนี้
ไออธิบายได้ไม่ต้องมาอธิบาย
บ่ต้องมาอธิบายเลย
ไอเห็นอยู่ต้นโตอยู่มาเห็นหยัง
ก็เห็นอยู่ท่องโทอยู่ว่าเฮ็ดอีหยังว่าหั่น
ไอเสี่ยง เขาเลิกกันเด้อต่อจากนี้ไปเขาตัดความเป็นผู้บ่าวผู้สาวกัน
ไอ้เสี่ยง ต่อจากนี้เขาตัดความสัมพันธ์การเป็นผู้บ่าวผู้สาวกันเลยเขาเลิกกันเลย
ไอ้มักเท่าๆจะสิบ่ฮะ
ไอ้มาถอดๆจังสี่บ่ฮะ
ว่าอีห่านี่ไหม
โอ้ยอีห่านี่แม่เฒ่าแล้วมันทำไม เขาก็กูกับมีตัว
ไผอ่ะ
มึงว่าไผ
หน้าบ่อาย หน้าบ่อาย
หน้าบ่อาย
เอาทั้งอายเอาทั้งน้อง
เอาทั้งไอเอาทั้งน้อง
เฮ้ยแซ่บอร่อยดี
ก็มันแซ่บมันอร่อยดีมันใช่ไหม
หน้าด้าน
นี่หน้าได้
เฮ้ยทำไม
อันนี้เป็นบางช่วงบางฉาก
ทำไม
แล้วมันจะทำไม
บางตอนนะครับ
มันเป็นหยังทำเป็นอย่างเงี้ย
แล้วไม่เป็นหยัง
อันสุด
นายได้แล้วไม่เป็นหยังมึงมาที่หลังกูนะนี่ชะนี่หน่อย
เอาเงียบเงียบอันแบบให้มันวุ่นวายกันหน่อยนะให้มันวุ่นวายกันหน่อยว่าสุดนี่สิได้แตกออกมา
ฮะ
อันนะปนันยืมมาเฮ็ดเกิบ
เอาไหมเอาไหมห้องเป็นห้องซะกันที่ตีกันเลยนะ
ได้เอาไปเฮ็ดคอมแบ็กเลย
เอาเริ่ม มันเป็นหยัง
แล้วมันเป็นหยัง
แต่มันก็ไม่เป็นหยังเอากระเทียงกันได้เป็นหยังเลยนี่แม่ เถียงซอยน้องมันเป็นวุ่นวายแม่เอาออกมาเอาไหม
แล้วมันเป็นหยัง
แล้วมันเป็นหยังล่ะฮะ
แล้วมันเป็นหยัง
เออแม่นอยู่
ตบหรือเปล่า
หน้าด้านอีหน้าด้าน
มาแม่ว่าได้ยาก
แม่
อีหน้าด้านมาไปไอเดีย
กันยากกันละ มามามา
แม่มันหน้าด้าน
โอ้ยได้มาผู้เดียวเอาแม่สัวเอาแม่เมียไปสัวเอาแม่สัว
เกิดยังเกิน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 
โอ้ยพ่อ
สีเป็นหยังสี
บักเสียง ช่วยแม่เอียงกันเนี่ย
บักเสียง แม่งเฮ็ดอีหยังกันคือถอดผ้า
เออ ใช่
อีบอยเสียงข่มขืนนะเสียงข่มขืน
พี่แม่ แม่ไฟเสียป่ะ แม่แม่
ไอ้เสี่ยงกับเมียเจ้าน่ะนอนน้ำกันอยู่ว่างหันนี่หลักฐาน
คอยมาเห็นมุกคอยมาเห็นน้ำกันเบิดมัน
เมื่อคอยไม่เห็นพร้อมกันมาสู่คนเลยว่างหันนี่
มันยามาหานกบักเสียงบักบักโว้ย
อันน่ามึงมีผู้ชายตีกันแย่ง
หามหามหามแล้วเด้อ เอาสิกันกำลังสียางแม่เห็นเป็นหมูเรียนรัดก็ได้
อย่าไปเห็นเขาอย่าไปเห็นเขา ปักเตียงมึง
รัดกู
อย่าไปเห็นเขาอย่าไปเห็นเขา
เอาไหมเอาไหมเอาไหมว่าได้ว่าได้ว่าได้
หลังแมว จังหวะแม่
ปักเตียงมึง
ป้าพ่ออย่าอย่าไปเห็นเขาอย่าไปเห็นเขาเขายังเด็กเขายังเบบี้อยู่
กูเฮ็ดมึงก็ได้
กระดากูเล่นตกเลยพ่อ
มา มาเนี่ยแม่พี่ยังแม่พี่เห็นแบบนี้
กูเฮ็ดมึง
แม่ไม่เรียนตรวจปอบมาเห็นอย่างไม่น่า
โอ้ no
กูว่าละตัวมึงคือม่อมกูคักแต่อีห่ามึงแม่เก็บแม่แม่ไฟส่งมา
เกิดยังก่อน
ตอนตอนโต๊ะกันปะ
แม่น
ว่าแล้วตัว
อีห่าเนี่ยก็เมาได้เมาดีเด็กก็ได้
มันคือมองกูคักแม่แท้มันต้องมีแผนอหย่างกูว่าอยู่
ทุกคน
เอาก็มาว่าเขามาหาแม่
เรื่องนี้นะอธิบายได้
ทรงทรงจัง
มันมีผู้ใดผิดดอกย้อนเรา มันเป็นย้อนเราละล่ะครับเพราะเมาเราก็เป็นแบบนี้
บ่จริง
แม่ก็เห็นจังสี่นั่นแม่ก่อนที่ไปเกจิเขามาแม่เมื่อกี้ที่พี่นก
เออเอาทรง อันไหนคือ
แม่ที่เห็นแบบนี้
เออแม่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 ก็เห็นแบบนี้แม่แม่ก็เห็นตัวจังสี่จังสี่นะ หยุดก่อนทุกคนหยุด
แม่ แม่คือเฮ็ดแบบนี้
แม่ไม่ได้ตรวจพ่อบอกพ่อเฮ็ดเบียกเฮ็ดงานคู่มือ
แม่ แม่บ่ได้โตนพ่อติพ่อเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานซุมื้อแม่ก็เฮ็ดจังซี่
อันบักบ้านบ้านต้องเอิญลงว่าอะไรหน้า
นะ
หน้ากันคือกัน จะได้จะ
เอาเอา
พากันยัง
เอาเอา
ตัวเอาตัวเป็นหน้าจังไดน้องพ่อ
เออน้องพ่อเอา
เอาคือกัน
ใส่อันนั้น
บ้องจักทางหากใจจะคล้อง
อันไหนคือเอา
อย่าไปโทษเอาอย่าไปโทษไผ
เอา
อย่าไปโทษเอา
เรื่องนี้ไม่ผู้ใดผิด
มาไล่สดแล้วจะมา
ไอ้เราบอกก่อน
มาหาเทียเนาะ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆแม่ๆทางช่องแบงค์นนทชัย
แม่
Official ด้วยนะครับ อันนี้คือช่วงบาง
ถึงมาลูก
เป็นหยังแม่คือเฮ็ดจังซี่
อาฉากบางช่วงบางตอนนะครับ
แม่บ่ได้โตนพ่อแน่ติ
สำหรับไลฟ์สี่สิบเก้านะครับ
พ่อเฮ็ดงานเฮ็ดการมาเหนื่อยๆพ่อต้องมาเจออิหยังแบบนี้ติ
ควบคุมการแสดงโดย หัวหน้าหนุ่มผู้นำทีมงานพระเอก
เอาก็คือกัน คือบ่รู้จักหักห้ามใจเจ้าของแน่
นามวิหคนกพงศกร แล้วก็
อย่าไปมาอย่าไป
นางเอกสาวจากแดนกิมจิน้องโยกิเพ็ญ
อย่าอย่าไปว่าเอาลูกเอาบ่ผิด
แม่กับบ่ผิด
ผกานะครับ
แม่ก็บ่ผิดทุกคน
เรื่องนี้
อันนี้พี่ดอก
ทุกคน
ต้องโทษเรา
แมง ครับ
บ่ ว่าน้องบาดแล้วเบาแล้วมันจังออกมา
ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ เดี๋ยวไล่หนาแบ่งสิมทายเบื้องหลัง
น้องบาดเบาแล้วอันเหมยเบาแล้วมองหัน ว่าจะไปโทษเอาเอาบ่ได้ผิด
ฉากบางช่วงบางตอนให้แฟนๆ
อย่าไปโทษเอาลูกเอาก็บ่ได้ผิด
ไปออกมาเลยตอนนี้
ได้ รับชมกันนะครับสำหรับไลฟ์นี้
เบิ่งหูบัดนี้มันเกิดเหตุการณ์หยังขึ้นอีสุอีห่านี่ก็พาตาเมา
ขอขอบคุณครับ
ว่าแล้ว